สวัสดีครับผมธนกรเกษตรข้าวบาลานซ์ครับวันนี้มาอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอีกครั้งหนึ่งครับอีกแปลงหนึ่งครับ เนื่องจากว่าแปลงนี้กำลังจะเกี่ยวข้าววันนี้นะครับและที่สำคัญครับท่านผู้ชมครับ แปลงนี้เขาใช้ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มเกษตรอินทรีย์ ในกลุ่มโฟทีมาแล้วร่วมสองปี เขาติดใจอะไรยังไงเดี๋ยวเรามาคุยกันกับเจ้าของแปลงครับ สวัสดีครับขอชื่อสถานที่หน่อยพี่
ชื่อคะนึง
พี่กระเนืองนะ
ค่ะ
พี่กระเนืองครับช่วยแจ้งหน่อยครับตรงนี้อยู่ที่ไหนพี่
อยู่ตำบลบ่อโพง
บ่อโพรงนะพี่นะ
บ่อโพงอำเภอนครหลวงจังหวัดอยุธยา
อยุธยา พี่กระเนืองใช้ในกลุ่ม ผลิตภัณฑ์ที่วางข้างหน้าเนี่ยทุกตัวนะพี่เนาะ
ใช้ทุกตัวจ้ะ
ใช้มากี่ปีแล้วพี่
ก็อยู่ในประมาณสองปี
สองปีนะพี่เนาะ
จ้ะ
ติดใจอะไรพี่
ก็ข้าวก็ดีอ่ะงามดี
อืม
และทนโรค
รวมๆแล้วพี่กระเนืองเนี่ยทำนาอยู่ประมาณกี่ไร่พี่
ร้อย ร้อยกว่าไร่
ร้อยกว่าไร่นะครับแสดงต้องใช้ยาเยอะ
ก็ใช้เยอะถ้าพูดถึงว่าใช้เยอะ
ใช้เยอะนะพี่เนาะแล้วพี่ตัดสินใจนานไหมที่มาใช้กลุ่มนี้ทุกตัวเนี่ย
ก็พักหนึ่งอะระยะหนึ่งถึงจะมั่นใจ
ผมถามหน่อยอ่ามีความต่างยังไงในการใช้อะมิโนบลูกับกับตัวตัวยาฆ่าแมลงตัวอื่นพี่
ก็ถ้าอะมิโนบูนี่เราใช้แค่
อื
ขวดเดียว
ม
แต่ถ้าเกิดเราใช้สารเคมีเราไม่ได้ใช้ขวดเดียวเราต้องใช้ แมลงอย่างแมลงสองอย่างสองยังไงเนี่ยแมลงเพลี้ยเราก็ต้องใช้ทั้งเพลี้ยทั้งแมลง
อ๋อหมายถึงว่า
อืม
ถ้ายาเคมี
อ่า
ที่ใช้ยาเพลี้ย
อ่า
ขวดหนึ่ง
อ่า
แมลงขวดไอตัวอื่นอีกชนิดหนึ่งอีกขวดหนึ่ง
อ่า แมลงขวดหนึ่งนอนขวดหนึ่ง
นอนขวดหนึ่งแต่พอใช้บลู
อ่า ใช้แค่ขวดเดียว
ขวดเดียวรวมทั้งสามอย่าง
รวม
โอ้โหอย่างนี้ก็ประหยัดต้นทุนเยอะนะพี่เนาะ
รวมอย่าง อืมรวมสามอย่าง
ดีมากเนี่ยเมื่อใช้พวกนี้มันข้าวจะลดหรือเพิ่มพี่
ก็เพิ่ม
ได้ข้าวเพิ่มด้วย
ก็เพิ่มเพราะว่าเขามันคุมไม่ให้มีแมลงแรงมารบกวนข้าวก็ได้ดี
เห็นไหมท่านผู้ชมครับนี่คือเกษตรกรตัวอย่างที่หันมาใช้ในกลุ่มเกษตรอินทรีย์แล้วหนึ่งลดต้นทุนสองผลิตภัณฑ์ผลิตผลก็ได้เพิ่มด้วยอันนี้ถือว่า สองปีที่ใช้มาคงไม่ต้องถามนะครับว่าจะใช้ต่อไหมเพราะว่าพี่ก็ใช้มาเนี่ยสองปีแล้วนะครับในกลุ่มนี้เพียงแต่ว่าเราอยากจะให้เกษตรกรท่านอื่นๆนะครับได้ดูตัวอย่างว่าทำเกษตรกรทำนาข้าวยังไงให้รอดเนื่องจากว่าข้าวมันเกวียนเท่าไหร่พี่
หกพันกว่าบาท
เกวียนหกพันกว่าบาทท่านผู้ชมครับถ้าคุณทำนาแบบเดิมๆพี่แต่คิดว่าอยู่ไหวไหม
มันก็
ไม่ไหวเนาะพี่แต่เนาะเพราะว่าเมื่อก่อนพี่ใช้พี่ใช้ยาเคมีอย่างที่บอกเมื่อก่อนใช้สามขวด เนาะ ตอนนี้ใช้ขวดเดียวถือว่าคุ้มมากนะพี่แต่เนาะวันนี้ขอบคุณพี่แต่มากๆนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้เราได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ